สวัสดีครับท่านผู้ชม BOWLING CHANNEL นะครับหลังจากห่างหายสนามยิงปืนมานานครับวันนี้ผมก็กลับมาซ้อมยิงปืนอีกครั้งนะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะครับโปรดติดตามนะครับโดยวันนี้นะครับมีไฮไลท์นะครับเรื่องการทดสอบ compensator นะครับของปืนลูกซองนะครับแล้วก็ยิงทดสอบนะครับยิงซ้อมยิงปืนในระบบต่อสู้มาดูกันครับ และการทดสอบนะครับด้วยกระสุนปืนลูกซอง OO Buck นะครับของ bullet master ครับ เมื่อสักครู่นะครับเราก็จะเห็นนะครับการจับปืนนะครับบางครั้งนะครับการจับปืนไม่ถูกต้องหรือจับไม่ดีจะให้แรงรีคอยนะครับมากระทำกับชิ้นส่วนของร่างกายนะครับอาจจะบาดเจ็บได้นะครับแล้วก็การยืนก็สำคัญเหมือนกันนะครับถ้าหากยืนหลักไม่ดีนะครับโน้มตัวทิ้งน้ำหนักไปด้านหน้าสักหน่อยนะครับก็อาจจะมีอาการหงายหลังได้นะครับสำหรับคนที่หัดยิงปืนลูกซองใหม่นะครับก็ต้อง ฝึกฝนนะครับแล้วก็แนะนำว่านะครับให้ไปฝึกกับ ครูฝึกดีกว่านะครับเพราะว่าจะเหมาะ สำหรับคนเรียนลูกซองใหม่ๆนะครับ และที่สำคัญนะครับเรื่องความปลอดภัยสำคัญที่สุดเลยครับ และนี่ก็เป็นการฝึกซ้อมนะครับการป้อนกระสุนเข้าทางช่องคายปลอกนะครับ ในรูปแบบการป้อนกระสุนแบบฉุกเฉินนะครับหรือ Emergency Reload นะครับวิธีการนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการ reload แบบฉุกเฉินนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับต้องฝึกฝนบ่อยๆนะครับเพราะว่าอาจจะมีอาการการผิดพลาดได้นะครับในสถานการณ์จริงนะครับแนะนำว่านะครับจับวางใส่ที่ช่องคายปลอกโดยตรงดีกว่าครับ ไม่ได้เรื่อง เมื่อกี้นะครับก็เป็นการยิงทดสอบนะครับโดยไม่ใส่คอมนะครับ ซึ่งคอมหรือ compensator นะครับเป็นมีหลายประเภทนะครับเช่น Mazzle break นะครับหรือตัวหยุดยั้งนะแปลตรงๆก็คือหยุดปากกระบอกปืนนะครับ ตัวนี้เป็น compensator อีกลักษณะหนึ่งนะครับเป็นตัวช่วยนะครับลดแรงรีคอยโดยจะมีการเจาะรูของ คอมนะครับนี่ครับ
ไว้ด้านข้างนะครับ ทุกด้าน เพื่อ ระบายแรงดันแก๊สนะครับ ในส่วนของตัวห้อง ตรงนี้นะครับของ compensator หรือ comp ตัวนี้นะครับ ทำให้ แรง recoil จะลดลงนะครับ เรามาดูความแตกต่างระหว่างเมื่อกี้นะครับ ยิงโดย ไม่ใส่ comp นะครับ แล้วก็ใส่ comp นะครับ ดูว่าแรง recoil จะมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ มาดูกันครับ
สำหรับการทดสอบนะครับยิงอาวุธปืนนะครับโดยผมนะครับก็ไปซ้อมนะครับยิงปืนลูกซองนะครับแบบปั๊มนะครับแล้วก็ยิงปืน พกสั้นนะครับขนาด 9 มม.นะครับโดย การยิงทดสอบนะครับระหว่างการใช้ compensator นะครับแล้วก็ไม่ใช้ comp นะครับจริงๆแล้วนะครับถ้าหากว่าประทับท่าทางยิงดีกว่านี้นะครับ จะมีอาการ ถีบหรือสะบัดของปืนน้อยกว่านี้นะครับซึ่งจริงๆนะผมประทับแล้วก็ทำท่าทางยิงยังไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่าลด แรงรีคอยได้ค่อนข้าง ดีอยู่นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับยังไม่ใช้นะครับเพราะว่ากระสุน 9 มม. ของ bullet master นะครับมีแรงดันสูงนะครับแล้วก็แรงถีบของปืนก็ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าใน ลำกล้องของปืนลูกซองรุ่นคอมมานโดนี้นะครับเป็นลำกล้องแบบ Modify ซึ่งจะมีความนะครับเล็กกว่าลำกล้องแบบปกตินะครับก็ทำให้เกิดแรงดันนะครับแล้วก็แรงถีบของปืนค่อนข้างสูงอยู่นะครับ นี่นะครับก็เป็นตัวอย่างของนะครับการทดสอบยิงนะครับแล้วก็การซ้อมยิงปืนนะครับถ้าหากใคร นะครับที่จะหัดยิงปืนครั้งแรกนะครับแนะนำว่าให้ไปเรียนพื้นฐานนะครับเพราะว่าการหัดด้วยตนเองก็ดีนะครับประหยัดงบประมาณแต่ว่าเราอาจจะขาดความรู้ประสบการณ์ทักษะนะครับซึ่งผู้สอนนะครับครูเขาจะแนะนำมาให้สำคัญเลยนะครับเรื่องกฎความปลอดภัยนะครับทุกครั้งที่จับปืนนะครับพึงระลึกเสมอว่า ในปืนทุกกระบอกมีกระสุนอยู่นะครับเพราะว่าบางครั้งนะครับเราไม่ได้เป็นคนใช้หรือเราเป็นคนใช้อาจจะหลงลืมว่าเราป้อนกระสุนไว้แล้วนะครับเมื่อลั่นไกนะครับโดยไม่เซฟอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือถึงแก่ชีวิตได้นะครับตัวนี้นะครับต้องมีความระมัดระวังนะครับแล้วก็ การใช้ปืนนะครับต้องใช้อย่างถูกต้องและปลอดภัยครับ แล้วก็ผมนะครับมีอุปกรณ์นะครับสำหรับทำความสะอาดอาวุธปืนนะครับอันนี้เป็นกล่องไม้สำหรับล้างปืนนะครับทุกขนาดนะครับตั้งแต่ปืน.22นะครับ ปืนลูกกรดนะครับปืนพกสั้นทุกขนาดแล้วก็ปืนยาว ตัวนี้กล่องไม้นะครับบรรจุอย่างสวยงาม
นี่ครับอันนี้ก็เป็น part diagram นะครับเป็นแผงผังว่าในชุดอุปกรณ์นี้ทำอะไรบ้างนะครับก็มีนะครับ มีก้านนะครับหรือเขาเรียกว่าหลอดนะครับสำหรับใส่นะครับแปรงนะครับต่อแปรงนะครับจะมีทั้งอันนี้ใหญ่ๆเนี่ยจะเป็นของลูกซองนะครับลูกซองขนาด12แล้วก็ลูกซองขนาด20นะครับเล็กๆเนี่ยก็จะเป็นของปืนไรเฟิลนะครับปืนไรเฟิลก็คือปืนที่มีเกลียวนะครับ ปืนที่มีเกลียวเขาจะเรียกว่าปืนไรเฟิลนะลำกล้องมีเกลียวนะครับ ตัวนี้ต้องใช้ ถ้าเป็นจุด22ก็จะ หลอดตัวนี้ครับก้านตัวนี้ก็จะเล็กนะครับเนี่ยครับ ถัดมานะก็จะมีในส่วนของ อันนี้เป็น ก้านสำหรับ ใส่ผ้านะครับเพื่อทำความสะอาดตัวนี้ก็ใช้ผ้าที่ไม่มีขนเยอะนะครับตัวนี้ จะใช้สำหรับผมนะครับจะใช้ภายหลังจากทะลวงนะครับทำความสะอาดลำกล้องด้วยตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับแรกๆนะครับอาจจะมีขุยนะครับของด้ายหลุดมานะครับตัวนี้แนะนำว่าก่อนใช้อาจจะนะครับอาจจะล้างด้วยผงซักฟอกเบาๆก่อนนะครับล้างเบาๆก่อนนะครับเพื่อให้ขนให้อะไรหลุดออกนะครับแล้วก็ให้สะอาด แล้วก็ตากให้แห้งนะครับนำมาใช้ได้นะครับเพื่อไม่ให้มีขนติดถ้ามีขนติดไม่ต้องกังวลนะครับเราก็ใช้ผ้านะครับที่ตัวนี้ครับอันนี้เป็นตัวอย่างเป็นผ้าก๊อซนะครับหรือผ้าพันแผลนะครับหรือเป็นเส้นใยสังเคราะห์ที่ไม่มีขนนะครับรวมเข้าไปนะครับก็ทำความสะอาดได้แล้วนะครับสังเกตนะครับลำกล้องที่สะอาดนะครับเมื่อส่องกับแสงนะครับจะเป็น เงาวาวนะครับไม่มีตามดไม่มีจุดคราบของเขม่าวดินปืนหรือเศษตะกั่วติดนะครับอันนี้ถือว่าสะอาดแล้วนะครับ สำหรับแปรงนะครับลวดนะครับลวดเป็นลวดทองแดงนะครับมีทุกขนาดเลยนะครับตั้งแต่ขนาด12นะครับ12เกจนะครับแล้วก็ขนาดเล็กสุดนะครับในนี้ก็มีจุด22นะครับ แล้วก็จุด17นะครับ ปืนพกปืนสั้นปืนยาวนะครับปืนไรเฟิลปืนลูกซองใช้ได้ทุกขนาดเลยนะครับ นี่ครับก็เป็นอุปกรณ์ที่นำมาแนะนำนะครับแล้วก็มีชุดหนึ่งนะครับชุดอุปกรณ์ ที่อยากจะแนะนำนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ร้าน Bowling Shop 1912 นะครับผมจะแนบลิงก์นะครับ สินค้าไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับ มีชุดทำความสะอาดนะครับสำหรับ อาวุธปืนพกสั้นนะครับตัวนี้เป็น กระเป๋าผ้านะครับอันนี้ผมใช้งานมาแล้วนะครับ ก็จะมีแปรงทำความสะอาดนะครับตั้งแต่ขนาดนะครับ.38 9 มม.นะครับ.40 .45 นะครับหรือ11 มม.ทำความสะอาดได้ทุกขนาดเลยของปืนพกสั้นทุกชนิดนะครับปืนพกสั้นนะครับย้ำตัวนี้ก็เป็นก้านต่อนะครับเป็นทองเหลืองนะครับคล้ายๆตรงนี้ก็สามารถต่อยาวได้นะครับ นี่ครับแล้วก็ ตัวนี้ก็เป็นก้านนะครับที่ต่อมาสำหรับ ใช้ ต่อ อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นแปรงก็เป็นลวดทองแดงนะครับ ตัวนี้นะครับ อุปกรณ์นี้ก็ครบเซตนะครับในการทำความสะอาดปืนพกสั้นนะครับ ก็สามารถซื้อได้ที่ร้าน Bowling Shop 1912 นะครับ ผมฝากร้านนะครับไว้ใต้คลิปนะครับ วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่มารับชม Bowling Live นะครับ ใครที่มีข้อเสนอแนะแนะนำนะครับ หรือติชมสอบถามนะครับ มาทางคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ครับ วันนี้ขอขอบคุณครับและสวัสดีครับ